จากสถานการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในหลายพื้นที่ทำให้พี่น้องประชาชนได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก ขณะเดียวกันจากการคาดการณ์ภาคใต้จะเข้าสู่ฤดูฝนอย่างเป็นทางการประมาณเดือนพฤศจิกายน และเป็นช่วงที่ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเข้าปกคลุมตั้งแต่จังหวัดชุมพรไล่ลงมาจนถึงจังหวัดยะลา ซึ่งในห้วงเวลานี้จังหวัดยะลามีปริมาณฝนที่ตกลงมายังน้อยกว่าค่าปกติเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วภาพรวมของจังหวัดค่าเฉลี่ยปริมาณน้ำฝนอยู่ที่ประมาณ 2,300 มิลลิเมตร ขณะนี้ตกไปแล้ว 1,800 มิลลิเมตร สามารถที่จะรองรับปริมาณน้ำฝนได้อีก ในส่วนของเทศบาลนครยะลามีพื้นที่ต้องเฝ้าระวังน้ำท่วมที่เป็นจุดรับน้ำที่ไหลผ่านจากเขื่อน โดยเฉพาะพื้นที่น้ำท่วมซ้ำซาก ชุมชนริมฝั่งแม่น้ำปัตตานีกับบึงแบเมาะจะต้องมีการเฝ้าระวังเป็นพิเศษ เทศบาลนครยะลาจึงได้ทำการขุดลอกคูคลองกำจัดสิ่งกีดขวางทางน้ำและทำการซ่อมแซมตรวจเช็คสภาพประตูน้ำให้พร้อมใช้งาน และเพื่อเป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน
โดยในการเตรียมการเนี่ยเราก็มองในแง่ของในอันที่หนึ่งในแง่ของอุปกรณ์ที่ใช้นะครับ ตั้งแต่เรื่องของเครื่องสูบน้ำต่างๆ อันที่สองสิ่งที่เป็นอุปกรณ์ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ไม่ว่าเรื่องของเรือก็ดีนะครับ เรื่องของเครื่องปั่นไฟก็ดี ที่3ก็คือในเรื่องของ ประตูน้ำอุปกรณ์ต่างๆริมแม่น้ำปัตตานี ซึ่งถือว่าเป็นจุดวิกฤตหากน้ำขึ้นมา เราก็ได้มีการซ่อมแซมแล้วก็ตรวจเช็คสภาพ ซึ่งวันนี้ประตูน้ำทุกบานของเรานะครับอยู่ในสภาพที่พร้อมใช้หมดนะครับและอยู่ในสภาพที่ดี
อย่างไรก็ตามพี่น้องประชาชนสามารถติดตามข่าวสารจากทางหน่วยงานภาครัฐ หรือทางแอปพลิเคชันไทยวอเตอร์สามารถเลือกดูข้อมูลภาพรวมของอากาศ ปริมาณน้ำ ปริมาณฝนสะสม ค้นหาพื้นที่ได้ทั่วประเทศ ทั้งข้อมูลสถานการณ์ปัจจุบันและข้อมูลคาดการณ์ล่วงหน้า แสดงข้อมูลทั้งแบบสรุปสถานการณ์ในภาพรวมระดับประเทศ ระดับจังหวัด เพื่อเตรียมความพร้อม และรับมือกับสถานการณ์อุทกภัยที่อาจจะเกิดขึ้น